สวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้พศพาพี่น้องมาตามแนวทาง เพื่อนบ้านครับแนวทางเพื่อนบ้านของหลวงพี่แขกครับอาสาแน่เนาะครับตอนนี้ก็4-5 โมงแล้วแต่ว่าก็ยังมีเวลาหลายอยู่ครับ ยังมีเวลาอยู่3 ชั่วโมงกว่าครับหลวงพี่เพิ่น จะส่งมาให้ แล้วนะครับเพิ่นส่งแนวทางมาให้แต่ว่าพศก็เพิ่งมีเวลาช่วงนี้นะครับเพิ่งมีเวลา เขามาเบิงไลน์ของหลวงพี่ท่านนะครับ ก็ได้แนวทางออกมาฝากพี่น้อง FC แล้วครับ พูดถึงตัวเลขแนวทางของหลวงพี่แขกเขาต้องเท้าความนิดนึงนะครับงวดที่ผ่านมาหรือ เมื่อวันจันทร์นะครับ เมื่อวันจันทร์ที่20กหลุดนะครับ แต่ว่าเมื่อนี้หลวงพี่เพิ่นก็ให้มาแล้วนะครับ ตัวเลขแนวทางมันก็มีเขามีหลุดเนาะพี่น้องเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง FC คือกันครับ ก็ไม่มีผู้ใดฮู้ว่ามันสิออกตัวใดนะครับเพราะฉะนั้นก็ ให้พิจารณาเอาเองเด้อพี่น้อง FC ครับตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะครับให้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ตัวเลขแนวทางของหลวงพี่แขกมือนี้ เพิ่นให้มากก็ เลขวิน1037นะครับเลขวิน1037วิ่งรูดไปที่7กับ3นะครับ เลขจับคู่มี6คู่6หางนะครับให้พี่น้องไปพิจารณาเอาครับ37 10 36 70 59 57ส่วนเลข3ตัวก็มีอยู่4ชุดนะครับ แต่ว่า เพิ่มแต่หลักร้อยนะครับหลักร้อยมี0มี1มี9นะครับ037ครับ037 936 137 937นะครับ ให้พี่น้องเอาไปพิจารณาเอานะครับ เดี๋ยวพศก ช่วงท้ายคลิปนะครับช่วงท้ายคลิปพศกสิโชว์ตัวเลขให้พี่ให้น้องเฮาได้เอาไป วิเคราะห์เอานะครับ อย่าลืมว่าการลงทุนมีความเสี่ยง 100% นะครับ การลงทุนในบ่มีอย่างแน่นอนนะครับ บางเทื่อก็ได้บางเทื่อก็ ขาดทุน บางเทื่อก็หลุดนะครับอันนี้เป็นสัจธรรมอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นพศก็จะให้พี่น้องเฮาตั้งจิตให้ดีๆนะครับก่อนที่สิเอาไปลงทุนนะครับ พูดถึงตัวเลขแนวทางของหลวงพี่แขกนี่ก็เข้ามากก็หลุดนะครับ บางเทื่อก็เข้าซีโตคืออย่างที่เฮาเห็นแหละครับถ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิปนะครับหาลังมือเข้าซีชุดซีโตเขาเลขชุดซีโตเลยนะครับเขาเลขบิน เพราะฉะนั้น มือนี้ก็บ่แน่นะครับ ผู้ใดชอบก็ยังเอาไปลงทุนได้ครับบ่มักบ่ชอบก็ผ่านคือว่าละครับ ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางนะครับ อันนี้คือแนวทางของหลวงพี่แขกครับ เอาเดี๋ยวสิทวนให้พี่น้องเขาฟังอีกเทื่อหนึ่งเนาะครับ เพราะว่า บางท่านเขามาแล้วก็สิบ่ทันนะครับ ก็พูดเร็วไปหน่อยอยู่เนาะครับ บางหนึ่งเนาะครับ พี่น้องท่านเขียนหัวข้อท่านบ่วุ้เนาะครับ หัวข้อของหลวงพี่แขกก็คือ ตำลาวหลวงพี่แขกนั่นแหละครับ วันที่ 22 ตุลาคม 2568 นะครับ เอาเลขวินไปก่อนนะครับ เลขวินก็มี 1037 ครับ 1037 สำหรับมือนี้นะครับ วิ่งรูดไปที่ 7 กับ 3 ครับ 7 กับ 3 ก็เคยกอดข้อกันเขามานี่คือชุดเด่นของหลวงพี่ท่านนะครับ แต่หลวงพี่เพิ่นก็กอดข้อมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จับคู่ 2 ตัวครับ จับคู่ 2 ตัวก็มี 37 10 36 70 59 57 ครับ นี่คือชุด 2 ตัวนะครับ ชุด 3 ตัว 037 936 137 937 จริงๆแล้วตัวที่เพิ่น เน้นหนักที่สุดก็น่าจะเป็น 37 ครับ เพราะว่า อยู่ในชุด 3 ตัวมันจะมี 37 กับ 36 เท่านั้นนะครับ ชุด 3 ตัวมีแต่เพิ่มหลักร้อยครับ แต่ว่าหลวงพี่เพิ่นก็ขีดเส้นใต้มาให้ สำหรับชุด 2 ตัวเพิ่นขีดมาให้ 4 หางนะครับ จริงๆแล้วก็เอาหมดทุกตัวแล้วท่านผู้ชมครับ เอาหมดทุกตัวเลยนะครับ ถ้าสิตามหลวงพี่ท่านนะครับ ก็คิดว่ามื้อนี้มื้อวานมื้อวันจันทร์หลุดมื้อนี้ คาดว่าบ่น่าจะหลุดนะครับ อันนี้คือความ เห็นของพศเนาะคิดว่ามื้อนี้บ่น่าจะหลุดส่วนพี่น้องสิคิดเห็นจังใดสิตามอาจารย์ใดก็ให้พิจารณาเอาครับ ถ้าเฮาชอบอาจารย์ใดก็ตามอาจารย์นั่นแหละครับ คิดว่าเพิ่นอาจารย์ใดเขาดูตามอาจารย์นั่นครับ เพราะว่า แนวทางเพื่อนบ้านนี่ ถ้าอาจารย์ใดเขาดูๆก็มักสิเข้าอยู่เรื่อยแหละครับหลุดหน่อย เข้ามากกว่าหลุดนี่แหละครับเฮาหาอาจารย์นั่นเลยครับ แล้วก็ เฮาก็อย่าไปลงทุนหลายครับเอาทีละน้อยนะครับ5 บาท 10 บาทครับ คือว่า เฮาลงทุนไปแล้วให้เฮาสบายใจนะครับเอาตามกำลังที่เฮามีเด้อพี่น้อง FC อันนี้ก็แล้วแต่กำลังของแต่ละท่านนะครับ เฮามีกำลังหลายก็เอาหลายเฮามีกำลังน้อยก็เอาน้อยนะครับ ที่แน่ๆคือให้ใช้สตินะครับให้ใช้สติครับ พี่น้อง FC เฮาก็มีสติดีทุกคนทุกท่านนั่นแหละครับมันก็มีสติดีอยู่แล้วนะครับ ก็ให้คิดเอาครับ เอาตัวเน้นตัวนักของหลวงพี่นะครับตัวที่เพิ่นขีดเส้นใต้นะครับ ส่วนเลขวิ่งนั้นไปเสมอกันนะครับ7กับ3นี่วิ่งรูดไป7กับ3นะครับ ส่วนเลขจับคู่ที่เพิ่นเน้นให้ก็มี37นะครับขีดเส้นใต้ที่37ขีดเส้นใต้ที่10นะครับ ขีดเส้นใต้ที่36ครับ ขีดเส้นใต้ที่59ครับเพิ่นขีดเส้นใต้หรือเพิ่นเน้นให้4คู่4หางนะครับ แต่ว่าเลขมันมีอยู่แค่6ชุดนี่ให้พี่น้องเอาหมดทุกชุดเลยครับส่วนสูตร3ตัวเฮาสิเอาหรือบ่เอาอันนั้นก็ แล้วแต่กำลังครับ บาท2บาทก็ได้ครับเฮาเอาไป ลองเบิ่งนะครับ จากหน่อยไปหาหลายนะครับ ช่วงถ่ายคลิปนะครับช่วงนี้ช่วงถ่ายคลิปแล้วพี่น้องก็แคปหน้าจอไว้นะครับ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับเอาไปเบิ่งช่วงนี้เวลาก็ยังหลายดอก ยังอีก3 ชั่วโมงครึ่งครับมีเวลาเยอะนะครับท่านอยู่ดอกพี่น้องขอโทษขออภัยที่มาช้านะครับ มาช้าดีกว่าไม่มานะครับ ถ่ายคลิปก็ให้พี่น้องเฮาโชคโชคมันๆกันทุกคนทุกท่านนะครับผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ให้มีโชคนำกันเด้อครับ สองทุ่มครึ่ง ให้ได้ยินแต่คำว่าโชคดีสำหรับพี่น้อง FC ครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณและสวัสดีครับ